คุณเชื่อไหมว่ากล้องติดรถยนต์ที่ถ่ายได้ชัดที่สุด อาจจะไม่ใช่กล้องติดรถยนต์ที่ดีที่สุด เวลาที่คุณจอดรถยนต์ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงความเข้าใจผิดของหลาย ๆ คนเลยนะ ที่ตอนนี้กำลังซื้อกล้องติดรถยนต์แล้วก็ไปอ่านแค่คุณสมบัติบางประโยคเวลาที่คุณได้ยินได้ฟังจากคนอื่นกันมา ผมจะบอกว่ากล้องติดรถยนต์ณปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ประมาณ 2 แบรนด์เนาะที่เขาทำการตลาดเยอะ ๆ แล้วคุณจะเห็นในโซเชียลบ่อยๆ หนึ่งในนั้นจะเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า 70mai อีกยี่ห้อหนึ่งจะเป็นแบรนด์ที่ชื่อddpai นะครับซึ่งทั้งสองแบรนด์เนี่ยอาจจะได้กลิ่นอายละม้ายคล้ายคลึงว่ามาจากเสี่ยวมี่ซึ่งจริงๆแล้วเสี่ยวมี่ไปเป็นคนถือหุ้นหรือร่วมลงทุนนั่นเองนะครับอันนั้นเราขอข้ามไปก่อนแต่ผมจะบอกว่าทั้งสองแบรนด์เนี่ยตอนนี้จริงๆอ่ะเวลาที่เขาโฆษณาเนี่ยเขาจะเขียนว่ารองรับการบันทึก 24 ชั่วโมง รองรับการบันทึกตอนจอดรถด้วย แต่เงื่อนไขก็คือคุณต้องซื้อเจ้าตัวอุปกรณ์ตัวหนึ่งซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมเขาเรียกว่า Hardwire Kit Hardwire Kit เนี่ยเวลาที่คุณซื้อมานะครับมันจะเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้อยู่ในกล่อง แต่ว่ามันจะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ติดตั้งกับกล่องฟิวส์ในห้องโดยสารของรถยนต์ของคุณ ทีนี้เวลาที่คุณจอดรถ เจ้าตัวสายไฟตัวนี้จะไปดึงพลังงานจากแบตเตอรี่ของรถยนต์ของคุณเนี่ยมาใช้งานนะครับซึ่งแน่นอนว่ากล้องติดรถยนต์ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อที่บันทึกตอนจอดได้เนี่ยต้องมีการดึงพลังงานมาเลี้ยงให้กล้องนะครับเพียงแต่ว่าการดึงพลังงานมาเลี้ยงให้กล้องเนี่ยการบันทึกหลังจากนั้นจะไม่เหมือนกัน ถ้าคุณสังเกตดูไฟล์วิดีโอที่อยู่ด้านบนนะครับ คุณจะเห็นว่ามันเป็นวิดีโอที่มันเร็วมากๆ ถูกไหมมันเป็นวิดีโอที่มันเหมือนกับเป็นการกรอแล้ว ซึ่งไม่ผิดเลย Time lapse วิดีโอเป็นโหมดหนึ่งของเจ้ากล้อง 2 แบรนด์นี้ที่ทำได้ ถ้าคุณเลือกบันทึก 24 ชั่วโมง จะมีเมนูหนึ่งซึ่งเขียนว่า time lapse นะครับ time lapse คือวิดีโอแบบด้านบนที่คุณเห็นนั่นแหละ มันก็จะวิ่งเร็วๆ กรอเร็วๆ แล้วถ้าเกิดเคสหรืออุบัติเหตุขึ้นมาจริง ๆ คุณจะไม่สามารถที่จะทำให้มัน slow motion ได้ เพราะว่าการบันทึกแบบ time lapse คือบันทึกแบบวิดีโอแบบนี้ ทำให้มันข้าม skip ข้ามเฟรมไป ปกติอย่างวิดีโอที่คุณเห็นที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ย มันจะมีภาพนิ่งเนี่ยประมาณ 30 ภาพต่อ 1 วินาที คุณเลยเห็นว่าปากผม smooth ถูกไหม แต่ว่าการบันทึกแบบ time lapse วิดีโอส่วนใหญ่มันจะเหลือแค่ 1 ภาพนิ่งต่อ 1 วินาที 1 ภาพนิ่งต่อ 1 วินาทีทำให้เขาบอกว่าจะประหยัดเนื้อที่ของ memory ได้มากขึ้น ใช่ไหมครับ มันประหยัดมากขึ้นอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันบันทึกน้อยลงตั้งเกือบ 30 เท่า แต่วิดีโอที่คุณได้มา มันจะไม่ smooth เลย มันจะกระตุกด้วย เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่า 70mai ddpai คุณต่อก็ได้ คุณมีเงินคุณจะซื้อสายไฟก็ได้ แต่การทำงานของคุณจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบ time lapse วิดีโอไม่ใช่วิดีโอที่แบบ smooth ฉะนั้นเวลาที่คุณเกิดเหตุโดนชนขึ้นมาเนี่ย คุณจะอ่านทะเบียนออกยากมาก มันอาจจะเป็นเฟรมหนึ่งอยู่ทางด้านขวามือของคุณ อีกเฟรมหนึ่งกระโดดไปทางซ้ายมือของคุณแล้ว ฉะนั้นคุณจะไม่เห็นเหตุการณ์ชัดเจนถูกไหมครับ นั่นแหละมันทำให้คุณอาจจะมีคุณเห็นเหตุการณ์คุณเห็นว่ารถเสียอะไรแต่คุณไม่มีหลักฐานชัดเจนที่จะไปแจ้งกับประกันว่าอ้าวแล้วไอ้คนคนนี้มันคือคนที่ชนฉันไอ้คนคนนี้มันเป็นคู่กรณีของฉันคุณไม่มีหลักฐานมากพอที่คุณจะไปลงบันทึกประจำวันที่แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าอันนี้แหละที่เป็นคู่กรณีของฉันคุณอาจจะมีรูปพรรณสันฐานแล้วสิ่งที่คุณได้คือคุณก็ต้องลำบากไงไปหากล้องวงจรปิดตัวอื่นเช่นสมมติจอดที่ลานจอดรถของห้างขอโทษนะคะมีรถออกไปในช่วงเวลานี้ไหมมีกท.ป้ายทะเบียนไหมหรือถ้าคุณจอดข้างทางคุณโดนเฉี่ยวใช่ไหมคุณต้องไปพึ่งกล้องของกทม.หรือกล้องข้างทางซึ่งคุณรู้อยู่แล้วแหละว่าบ้านเมืองเราเป็นยังไงบ้านเมืองเราคือมีกล้องเยอะมากแต่แม่งใช้ได้เกือบไม่ได้เลยถูกไหมผมมีลูกค้าที่มาติดหน้าร้านเนี่ยเป็นกล้อง iRoad ของเกาหลีแล้วก็เป็นกล้องของ VO4 ที่เป็นของจีนนะครับแต่การบันทึกของเขาจะไม่ใช่วิดีโอกรอเร็วๆแบบข้างบนมันจะเป็นแบบอื่นฉะนั้นเราถึงบอกว่า คุณกำลังซื้อกล้องติดรถยนต์เพื่อบันทึกตอนขับอย่างเดียว หรือคุณกำลังอยากจะได้กล้องติดรถยนต์ที่บันทึกตอนจอดได้ดีๆด้วยคำถามนี้มันแตกต่างกันนะครับบางคนบอกว่าอยากได้กล้องแบบนี้ที่บันทึกตอนขับแล้วได้ชัดๆแล้วฉันก็ยอมซื้ออุปกรณ์มาต่อเพิ่มด้วยมันก็จะได้บันทึกได้ด้วยแต่ประเด็นคือคุณเข้าใจไหมล่ะว่าตอนที่มันบันทึกตอนจอดอ่ะมันเป็นแบบข้างบนนี้ แล้วคุณยอมรับได้ไหมล่ะถ้าเกิดมีคนชนแล้วมันอาจจะ วาร์ปหายไปแล้วคุณก็มองไม่เห็น นั่นไงมันเป็นสิ่งที่ทำไมหลายๆคนเขาเลือกติดกล้องที่ราคาสูงขึ้นเขาไม่ได้มองแค่ว่าฉันต้องบันทึกตอนที่ฉันขับรถอย่างเดียวแต่เขาเลือกซื้อความปลอดภัยตอนจอดหรือมันเป็นสิ่งที่ผมกำลังบอกทุกคนว่าคุณกำลังหายามติดรถของคุณที่มันบันทึกได้24ชั่วโมงหรือคุณกำลังหากล้องติดรถยนต์ของคุณซึ่งบันทึกเน้นบันทึกตอนที่คุณขับรถถ้า คุณคิดว่าตอนจอดอ่ะคุณไม่เจออะไรแน่นอนคุณมีที่จอดรถส่วนตัวไม่มีใครมาทำอะไรคุณแน่นอนเนี่ยคุณเลือกกล้องติดรถบันทึกแค่ตอนสตาร์ทรถก็พอแต่เมื่อไหร่ที่คุณดับเครื่อง มันจะไม่สามารถบันทึกคุณได้หรือแม้กระทั่งคุณซื้อสายไฟ มันก็บันทึกได้อย่างมากที่สุดเท่าข้างบนหรือถ้าไม่บันทึกเท่าข้างบนจะมีอีกโหมดหนึ่งซึ่งมันทำได้คือให้กล้อง standby คำว่า standby คือไม่บันทึกแบบอีกข้างบนนะ บันทึกแบบปกติแต่จะปกติได้ก็ต่อเมื่อ รถยนต์ของคุณเนี่ยที่จอดอยู่โดนชนแรงมากพอใช้คำว่าแรงมากพอนะครับเพราะว่าถ้าไม่แรงกล้องไม่ทำงานเลย แล้วปกติคนเราอะนะ เวลาไปชนคนอื่นอะชนปุ๊บ รีบเร่งเครื่องหนีไปเลยกว่ากล้องของคุณจะเปิดขึ้นมามันไม่เห็นอะไรแล้ว นั่นแหละครับถึงบอกว่าเรากำลังหากล้องติดรถยนต์หรือเรากำลังหายามติดรถยนต์อันนี้คุณเลือกได้เองนะครับวันนี้ผมเอาความรู้มาฝากกันแค่นี้ผมเนี่ยกับน้องๆในทีมนะครับที่เป็นของบริษัทกรุ๊ปออนเนี่ยเราเชื่อว่ากล้องติดรถยนต์ทุกตัวดีครับดีกว่าคุณไม่ได้ติดอะไรแน่นอนแต่มันจะผิดนิดนึงถ้าคุณไม่รู้ข้อมูลว่าจริงๆแล้วคำว่าการตลาดบันทึก24ชั่วโมงทำได้ยังไงแล้วทำงานทำแบบไหน ก่อนที่จะจบคลิปนี้ผมขอทิ้งท้ายไว้นะครับว่ามีลูกค้าบางท่านเขาอยากได้แบรนด์ดังกล่าวมากเลยนะครับเขาเลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรผมอะไปต่อสายไฟต่อตรงเองได้ ให้กล้องมันทำงาน 24 ชั่วโมงเลยผมไม่ต้องเปิดโหมดนี้เหมือนผมเอา power bank มาเสียบเลยใช้ได้ไหม เราบอกได้เลยครับกล้องทำงานได้แต่ กล้องประเภทพวกนี้นะครับ ผู้ผลิตเขาไม่ได้ออกแบบวงจรภายในรองรับการทำงานแบบนั้นทำให้เมื่อไหร่ที่กล้องร้อนเกินไป ไฟมันอาจจะไม่ตัด มันอาจจะเกิดการลุกไหม้ มันอาจจะเกิดความร้อนที่สูงเกินไปจนทำให้รถยนต์ของคุณเกิดอันตราย คุณน่าจะเคยเห็นข่าวที่กล้องติดรถยนต์ระเบิดคุณน่าจะเคยเห็นข่าวที่กล้องติดรถยนต์มันลุกไหม้ในห้องโดยสารระหว่างที่มันทำงาน นั่นแหละครับคุณจะไปต่อก็ได้ไม่มีใครรู้หรอกแต่ถ้ามันลุกไหม้ขึ้นมา คุณจะไปฟ้องร้องกล้องก็ไม่ได้นะเจ้าของแบรนด์เขาก็ไม่รับผิดชอบเพราะถือว่าคุณเอาไปต่อใช้งานผิดประเภทนั่นเองหวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับแล้วถ้าเกิดคุณสนใจกล้องติดรถยนต์คุณต้องการคำปรึกษา แบบจริงใจแบบแมนๆแบบนี้นะครับคุณสามารถที่จะทักมาในช่องทางด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยเรายินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับให้คุณได้เลือกกล้องติดรถยนต์ที่มันเหมาะกับการใช้งานของคุณมากที่สุดมันไม่จำเป็นว่าต้องติดตัวแพงมันถึงจะเหมาะกับการใช้งานคุณไม่จำเป็นที่ต้องหากล้องที่บันทึกตอนจอดได้เลยเพราะคุณอาจจะไม่ได้จอดตรงจุดเสี่ยงแต่ถ้าคุณคิดว่าการที่คุณยอมลงทุนมากกว่าเดิมนิดหน่อยแล้วทำให้คุณปลอดภัย 24 ชั่วโมงทำให้คุณ กินอิ่มนอนหลับคุณไปเดินห้างได้อย่างสบายใจแล้วกลับมาคุณก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรถของคุณมันจะไม่ดีกว่านั้นหรอคุณคิดเห็นอย่างไรมีคอมเมนต์ใดๆสามารถที่จะคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยผมจะได้ทำคลิปแบบนี้แล้วก็แก้ความเข้าใจผิดของแต่ละคนที่ตอนนี้เกิดขึ้นให้ฟังได้ยินกันนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ